ดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเดือน กุมภาพันธ์ 2567 นะ10ถ้วย มีข่าวดีเรื่องความรักนะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเดือนแห่งความรักนะครับชาวลัคนาสิงห์เนี่ย โดดเด่นเรื่องความรักเลยนะครับมีเกณฑ์แต่งงานมีเกณฑ์มั่นหมายนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์จะเจอคนรักคนรักที่ดีรักที่ถูกใจด้วยนะครับ หรือคบหาดูใจกันมานานมันก็จะลงเอยกัน ในเดือนนี้แหละนะครับเป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องความรักนะออกจากไพ่10เหรียญด้วยการเงินดีมากๆนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย นะครับการเงินดีนะครับ จะได้ทรัพย์สินมรดกเข้ามานะครับ ถ้าอยากจะขายที่เนี่ยจะได้ขาย ได้ในจำนวนที่มากด้วยนะครับ การเงินมาดีมากๆเลยนะครับ การเงินมาเยอะนะใช้จ่ายคล่องมือขึ้นมีเงินใช้หนี้ใช้สินนะครับลูกหนี้ถ้าติดหนี้อยู่เขาก็จะมาใช้คุณ จะเป็นแบบนี้นะครับการเงินดีนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับนี่แหละ ฮีโรเพนเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมหน้าที่การงานดี นะครับมีเกณฑ์ได้ถูกโปรโมทขึ้นไป นะ มัน เรื่องราวความรักการงานการเงินมาดีแบบนี้ไม่ต้องเครียดหรอกนะ9ดาบนี่คือมันคือความเครียดวิตกกังวลนะครับ ก็ ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนี่คือก็จะเป็นพวกไมเกรน ปวดหลังปวดบ่าแบบเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าในมุมดีนะของ9ดาบนะ มันก็จะเป็นพวก โรงงานเหล็ก นะครับพวกขายอะไหล่ชิ้นส่วนรถยนต์ขนาดใหญ่นี่นะ มันก็จะดีนะครับทำได้ทำธุรกิจเหล่านี้ได้ธุรกิจปังนะครับ โดดเด่นในเรื่องความรักแล้วก็การเงินการเงินนี่คือมาเยอะเลยนะครับชาวลัคนาสิงห์นะในเดือนนี้นะ โอ้โหยินดีด้วยครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่มันดีๆเนี่ยก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ